มาเชอรี่แอนนะฮะต้องนี่เลย
พลาดไม่ได้
เออ
นี่คือกั้งไข่ดอง
โอ้โห
ใส่แนวเนื้อไม่ฝ่อ
เวลากินนะฮะ ซีฟู้ดราดอัดแบบนี้เลยเข้าไป
อืม แน่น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 ได้สิ
อือหือมามามา โอ้โห ลุยครับ
อืม แต่งตัวมาเข้ากับสีน้ำจิ้มเลยนะคะ
อืม
เป็นไงคะ สดไหม
หวานเจี๊ยบ
ยั่วๆนะ
แดงๆอย่างเงี้ยนะฮะพุ้นลง บรรจงเลยละเลียดเลย หวานเจี๊ยบลุยครับ
ช่วงปีใหม่นะคะ ใครไปเที่ยวเมืองนอกแล้วเห็นคลิปนี้ ต้องอยากกลับไทยแน่นอน
ดูใส่กระดองไว้ อือหือจิ้มลงไปแบบนี้
อ่ะ ใครดูตอนอยู่ต่างประเทศ
โอ้โหสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่ม
ว้าวุ่นเลยทีนี้
เที่ยงคืนตีหนึ่งสองตีสาม ลุยครับ
ว้าวุ่นเลยทีนี้ อืม เนื้อล้วนๆ
ดูอร่อยไหม อร่อย
นี่แม่แต่งแต่งหน้ามากินข้าวกับลูกชายเลยเหรอคะ
happy ทำแม่งจริง อือหือผมไม่สวยนะไม่สวยอร่อยเลย
มาถึงตราดนะคะ ก็ต้องแวะมาร้านนี้นะคะ เวียดดีภูมิใจนำเสนอนะคะ คือร้านเชอรี่แอน
เชอรี่แอร์นั่นเองนะฮะเอากั้งเลยนะครับอยากให้ดูฟาร์มกั้งของจริงคือตรงนี้เลย
เป็นไงล่ะ
โอ้โห โคตรเยอะพี่มาหากั้งฮะเอาเรามาลุยกั้งกันดีกว่า
มาจากเรือมาเรามาชั่งเลยชั่งเลย
เอ อสองโลสองโลสามขีด
เท่าไหร่ อื
อ่าอ๋อจะเหลือโลแปดใช่ไหมฮะอ่าโลแปด
ม ว้าย สดจริงอะไรจริง
เฮ้ย กั้งนี่ห้ามจับนะเดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งกันแล้วมากินกันอ่ะลุยเลยอย่างนี้แจ๋ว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 
อ่าแล้วมาอีกมากมายนะคะ
อือหื
แต่เราจะให้ดูน้ำจิ้มก่อน
อเนี่ยนี่
นี
ความแซ่บและเรามาเชอรี่แอนนะฮะต้องนี่เลย
่ พลาดไม่ได้
เออโอ้โหกั้งไข่แบบอือหื
อันนี้คือกั้งไข่ดอง
อ ใช่ดูความสดดิฮะขออนุญาตใช้มือเลยกันนะฮะนี่
นี่สดจริงอะไรจริงบ้าง
นี่ดูดิ โอ้โห
ใส่แนวเนื้อไม่ฝ่อ
เวลากินนะฮะ ซีฟู้ดราดอัดแบบนี้เลยเข้าไป
อืม แน่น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 ได้สิ
อือหือมามามา โอ้โห ลุยครับ
อืม แต่งตัวมาเข้ากับสีน้ำจิ้มเลยนะคะ
อืม
เป็นไงคะ สดไหม
หวานเจี๊ยบสดมากแล้วนุ่มมากโห
เป็นสิ่งที่วดีจะต้องมากินทุกครั้งนะคะ
อร่อยมากไม่ดี
กั้งไข่ดอง
ราดซีฟู้ดแบบนี้ หนักๆจัดเต็ม
อือหือท่วมมากใช้ไปละครึ่งถ้วยนะ
อือหือ โอ้โหเป็นสิ่งที่ต้องกินจริงๆร้านนี้ ลุยครับ หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ เด็ด
และ โอ้โห
นี่ ปูไข่ดอง อือหือ สดๆมา
แน่นๆเต็มฝา
มันเหมือนเลยทุบพับมาก
อืม
เวลากินนะฮะซีฟู้ดเหมือนเดิม
จะหมดถ้วยแล้วนะ
บรรจุลงไป ดูสิโอ้โห โคตรได้มา สดเป็นน้ำเลยอย่างนี้
กินเลยทั่วทั้งอันเลยเหรอ
อืมลุยฮะ อร่อยมาก
นี่ดูส่วนนี้ส่วนนี้
อือหือ ดูไข่
ยั่วๆนะ
แดงๆอย่างนี้นะฮะ อือหือซีฟู้ดลง บรรจงเลยละเลียดเลย หวานเจี๊ยบดีครับ
ช่วงปีใหม่นะคะใครไปเที่ยวเมืองนอกแล้วเห็นคลิปนี้ ต้องอยากกลับไทยแน่นอน
อร่อยมาก หวานสุดๆและนี้กุ้งกุลาดำ
และนี่
ไซส์โคตรใหญ่อบเกลือไม่ได้กินนานมากกุ้งทะเลนะหายากมากกุลาดำ อือหือ
นะ
ลงงับเลย
มางับเลย
ลุยครับ
งับเลย ตัวใหญ่มากเท่ามือโอปป้านะคะ
โคตรแน่นอ่ะ
ไหนชูขนาดให้ดูหน่อย ดูดิ ใหญ่ปะล่ะ
ใหญ่มาก
เขาเห็นแหวนแต่งงานด้วย
อ่าต้องแกะก่อน
ได้สิ
โอ้โหตอนเด็กๆที่ชอบมากเลยนะกุ้งกุลาเนี่ย
โตมาไม่ชอบแล้วเหรอ
โตมาก็ชอบหากินยากไง
อ๋อ อ๋อมันหากินยาก
อืม นี่
ดู ใหญ่ปะล่ะ
อือ ซีฟู้ดอันนี้มาก่อนเลยถ้วยนี้เปลี่ยนถ้วยก่อน ถ้วยใหม่
นี
อือ่หือกุลา กุลาดำ
เขียวแดงส้ม
ก็ได้ลุยฮะ
นี่เหรอฉันลืมกดถ่ายนี่ ตลกเลยนะ
กรอบมาก
และเมนูโปรดของวดีนะฮะ
ใช่ครับ
ข้าวปลา
ปลาพล่านะฮะอือหือน้ำจิ้มเป็นแบบซีฟู้ดใส่ถั่วตัดนะ
อร่อยมาก
นี่อ่า
หากินยาก
เต็มเต็มลุยครับ
กรุงเทพไม่มีอ่ะต้องมากินตราดกินจันทร์
อืม
ชอบมาก
อร่อยมาก โอ้โห
อร่อยสุด
น้ำจิ้มโคตรดี อือหือ
ๆมีน้ำจิ้มจะเป็นแบบนี้นะคะ อร่อยมากทุกคนอยากให้ทุกคนได้ลองนะคะ
อืม
ใครมาภาคตะวันออก อ่ะแล้วนี่ของโปรดโอปป้าบ้าง
ยำไข่แมงดา อือหือ โคตรชอบเลยนะ
อืมสุดๆเลยนะเมื่อกี้ยังว่าอยู่
ใช่ มา ความแซ่บร้านนี้ไม่ติดหวานเลยลุยฮะ
เออจริงถ้าเกิดเป็นทางตะวันออกอ่ะเขาจะ ไม่ติดหวาน
ก็คืออื
มาเมนูแรกนะคะแซ่บเลย
ม แกงส้มไข่ปลาริวกิวหน่อไม้ดองนะฮะดูไข่แบบ
ให้มาแบบจุก
ใช่แล้วหน่อไม้ดูแบบอ่อนๆเลยอ่ะ
อืม
บอกเลยว่าแบบเด็ดแน่นอนเอาตักขึ้นมาก่อนอือหือ โอ้ยโคตรได้มาชิมเลย
ไข่ท่วม
อือหือเรากินไข่ปลานะ ขอตักไข่เน้นๆหน่อยอ่า โห ดูครับ โอ้
เป็นไงแกงส้มเป็นไงคะ
อร่อยมาก ไข่โคตรนุ่มเลยเด็ด หืม เฮ้ย สดมากพูดเลยว่าดีจริงๆร้านนี้ทีเด็ดดูครับ โอ้โห เปรี้ยวกำลังดี หน่อไม้โคตรได้ อืม เข้ากันมากที่รักเลยฮะ
และปูม้าแกะนะคะเขาแกะมาให้ทุกส่วนกินง่ายเลย
สั่งมาโลนึงให้เขาแกะเนื้อมาให้เลย มา
แล้วเนื้อฟูปะล่ะดูดิ
ดูใส่กระดองไว้ จิ้มลงไปแบบนี้
อ่ะใครดูตอนอยู่ต่างประเทศ
โอ้โหสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่ม
ว้าวุ่นเลยทีนี้
เที่ยงคืนตีหนึ่งสองตีสาม ลุยครับ
ว้าวุ่นเลยทีนี้ อืมเนื้อล้วนๆติดแก้มค่ะ ไม่ใช่ค่ะขึ้นอีก อืม
หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบๆเลย
อืมเล็กขนาดนี้บอกหวานเจี๊ยบ
เนื้อหวานเจี๊ยบมากอร่อยมาก อืม
อืมแกะเก่งจุง
อืมตัวด้วยน้ำตำได้สุดยอดจริง ก๋วยเตี๋ยว